สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในของตัวแอป Funflip นะครับที่ทำการหาเงินฟรีนะครับ เข้าในของ True Money Wallet หรือจะเป็น PayPal ก็ได้ หรือจะทำการเติมเกม Free Fire นะครับ หรือว่า Mobile Legends ก็ได้เช่นกันนะฮะในของตัวแอปนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet นะ เนื่องจากแอปนี้ไม่ได้ทำกันถอนมานานนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาค่อนข้างนานนะครับ วันนี้เรามีโอกาสก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อมาทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ของเราเลยนะครับ ว่ายังจ่ายเงินตามปกติอยู่ไหม หรือว่ามันไม่จ่ายกันแล้วนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองมาทำด้วยกันได้เลยนะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในของการถอนนะ ส่วนเงินเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วก็อัปเดตเป็นอีกคลิปหนึ่งมาให้ละกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาทำการถอนเงินกันก่อน เดี๋ยวส่วนเมนูในการทำงาน หรือว่าแต่ละเมนูว่ามีอะไรบ้างให้เราทำเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายทีหลังกัน ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากมันง่ายๆ แค่นี้เองนะฮะ โอเค มาตรงที่หน้าของฉันนะครับ แล้วก็กดไปตรงที่แลกเปลี่ยนนะครับ ตอนตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท หรือว่าเหรียญ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญครับ ก็กดแลกเปลี่ยนเข้าไปได้เลย จะมีการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จนถึงสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการถอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเข้าในของ True Money Wallet หรือใครที่จะเติมเกม Free Fire นะครับ ก็สามารถทำการเติมเกมผ่านในของตัวแอปนี้ได้นะ การเติมเกมผมก็ยังไม่เคยเติมนะครับ ว่าเติมยังไง แต่ว่าน่าจะใช้ ไอ ดี เกมแค่นี้แหละนะ อย่างเช่นว่าเราจะทำการเติมเกมสักประมาณ หนึ่งร้อย นะ ก็จะมีในของพวก ไอ ดี เกม ให้เราทำการใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันก่อน กดเห็นด้วยนะครับ เห็นไหมก็จะมีในของชื่อแล้วก็นามสกุลเนาะ แล้วก็ ไอ ดี เกม Free Fire ของเรานะครับ แค่นี้นะ อันนี้คือผมไม่เคยเติมนะ แต่ว่าน่าจะเป็นการใส่ชื่อ ชื่อนามสกุลก็ลองใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี อ่า เกม Free Fire ของเราเข้าไปนะ ส่วนของ Mobile Legends ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีการเติมตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง ห้าร้อย บาทนะครับ และส่วนในของ PayPal ก็สามารถทำการถอนเงินได้ หรือจะทำการถอนเงินไปในของค่าโทรศัพท์ก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับเราในของวันนี้ก็จะมาทำการถอนเป็นในของ True Money Wallet เป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กดทำการถอนได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เหรียญอยู่ตามที่เขาบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ สอง ยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ห้าแสนนะฮะ ยี่สิบสอง ห้าแสนล้านเหรียญฮะ อืม กดเข้าไป อ่ะ พอทำการกดเข้ามาแล้วก็รอประมาณ ห้า วิ แล้วก็รอตรงนี้ก่อนให้มันขึ้นเป็นสีฟ้าหรือม่วงๆ ให้เราทำการกดเข้าไป และโผล่ในของหน้านี้นะครับ ก็ทำการใส่ชื่อนามสกุล True Money Wallet ของเราเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วส่วนสองช่องข้างล่างนี้ก็จะเป็นการใส่เบอร์โทร True Money Wallet เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินของเราก็ให้เราทำการใส่เบอร์โทรเข้าไป พอใส่เสร็จก็ทำการกดส่งเพียงแค่นี้เองนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการถอนในของวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ลองทำการถอนดูนะ ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการรอเงินเข้านานอยู่นะครับ พอทำการกดส่งไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าส่งเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถไปตรวจสอบไปได้เลย นี่ครับกดเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาหน้านี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของผมที่ผ่านมานะครับ ก็ผมก็จะทำการถอนไปที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย และล่าสุดในของวันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เข้าในของ True Money Wallet การถอนที่ผ่านมาผมก็ถอนแล้วก็ได้รับเงินตามปกตินะ ใช้ระยะเวลาในการรอเงินเข้าก็ ห้า วันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ไม่นัดนะครับ เขาก็มีการระบุเอาไว้อยู่ตรงนี้นะว่าเราต้องรอประมาณกี่วันนะครับ ก็คือ ห้า วัน วันเสาร์อาทิตย์เราไม่นัด ไม่นัด หรือว่าวันหยุดเราก็ไม่นัดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการถอนเพียงแค่นี้เลย ง่ายๆ ไม่ได้ยาก ส่วนด้านในของประวัติการถอนเงิน เราอยากมาดูใหม่อีกรอบนึง เราก็สามารถมาดูได้จากการแลกของฉันนะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปดูได้เลยนะ ประวัติการถอนเงินของทุกคนนะครับ โอเค ก็เพียงแค่นี้เลยนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ มันไม่ได้ยากง่ายๆ เพียงแค่นี้เอง ต่อไปเรามาดูในของเมนูในการเชิญเพื่อนกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนนะครับ เนื่องจากว่าในของตัวแอปนี้เป็นแอปที่แนะนำเพื่อนเราได้เยอะที่สุดนะ แต่ถ้าไม่แนะนำเพื่อนก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าในการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนคือให้เรามาตรงที่ของ ชวนเพื่อนเนาะ มาตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ คลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ กดเข้าไปได้เลย ถ้าเราจะทำการเชิญนะครับ และเสร็จปุ๊บก็ทำการกดเข้ารอบข้อความนี้นะครับ ก็จะได้เข้ารอบลิงก์ไปได้เลย หรือจะกดแชร์ก็ได้เช่นกันนะครับ พอทำการเข้ารอบลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ เอารหัสแนะนำของทุกคนไปให้คนที่เราเชิญ ใส่ด้วยนะครับ และรหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเข้ารอบหรือว่ากดตรงที่สามเนาไปได้เลยนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้ ส่วนในของตรงกรอกนี้ก็สามารถกดรับเหรียญได้เช่นกันนะครับ กดรับเข้าไปนี่เห็นไหม เพียงแค่นี้เลยนะครับ ประวัติการเชิญเพื่อนแล้วเราจะได้รับเหรียญนะครับ หรือว่าขั้นตอนในการเชิญเพื่อนแล้วได้รับเหรียญ ก็จะอยู่ สาม ขั้นตอนตรงนี้ทุกคนสามารถไปอ่านได้เลยนะครับ มันอ่านได้ทุกคนอยู่ละ มันก็ไม่ได้ยากนะฮะ นะ ต่อไปนะครับปื๊ดอ่าเราไปในของการเชิญเพื่อนแล้วเพื่อนของเราเขาได้ทำการทำภารกิจ สาม วัน หรือว่า สาม ข้อที่เขาให้เราทำครบหรือเปล่า เราก็สามารถมาดูได้จากตรงนี้ ตรงรูปคนนี้ กดเข้าไป นี่นะครับ เพื่อนคนที่เราเชิญก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสีแดงๆนี้นะครับ เราก็ได้เหรียญจากเพื่อน แต่ถ้าตรงเป็นสีเทาๆดำๆตรงนี้เราไม่ได้เหรียญนะ เนื่องจากว่าเขา ทำเงื่อนไขไม่ครบนะครับ เราก็ไม่ได้รับเหรียญนะ เนาะ น่าจะเข้าใจกันนะครับ ส่วนถ้าเราให้เพื่อนทำการเชิญเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเราทำทำการเชิญเพื่อน และให้เพื่อนทำการใส่รหัสแนะนำนะครับ ให้เขามาตรงนี้หน้าของฉัน ช่องในการใส่รหัสเชิญนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะโผล่ช่องในการใส่รหัสเชิญอยู่ตรงนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่มันก็จะโผล่มาแต่ใครที่ใส่แล้วมันก็จะไม่มีนะฮะ ถ้าเราใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการกดได้เลยจากข้างล่างนี้แล้วก็คนที่ใส่รหัสเชิญจะได้รับเหรียญ คนที่เชิญก็จะได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับ ง่ายๆเนาะไม่ได้ยากนะฮะง่ายมากเพียงแค่นี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูในการหา เหรียญแบบอื่นนะครับ ก็มาตรงที่จุดเด่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในของด้านในการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับเหรียญอย่างเช่นว่าเราจะโหลดในของตัวแอปเกมนี้นะครับ เราก็สามารถได้รับเหรียญเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของเขาก็ค่อนข้างยากนะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะโผล่มา นี่เห็นไหม กำลังโหลดรอสักครู่นึง กดเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดอ่ะ go in นะครับ แล้วก็เลื่อนมา เหรียญอ่ะมันได้เยอะจริง แต่ว่าเงื่อนไขมันอ่ะอาจจะค่อนข้างเยอะพอตัวเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวลองกดกลับก่อนนะ ตรงนี้ ก็คือมันจะรวมทั้งแอปทั้งเกมทุกอย่างเลยเอาไว้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นว่าเราอยากจะได้เหรียญจากในของตัวแอปนี้เนาะแอปนี้ก็จะได้เหรียญอยู่ ทั้งหมดนี้นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับ สองพันเก้าสิบหก เหรียญเนาะถ้าเราอยากได้นะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปได้เลย ปุ๊บมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าเราต้องทำตามเงื่อนไขที่เขาได้กำหนดเอาไว้เราถึงจะได้รับเหรียญเงื่อนไขของเขาก็คือมีอยู่สามข้อตรงนี้ นะครับ เราอ่านแล้วก็เราทำตามเงื่อนไขของเขาให้ได้นะครับ เราอ่านแล้วถ้าเราเข้าใจนะถ้าเราจะทำแล้วก็กด รับจากตรงนี้ และมันก็จะพาเราไปตรงที่หน้า Play Store เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี่มันก็จะพาพามาในของ Play Store นะครับ แล้วและให้เราทำการดาวน์โหลดและติดตั้งไปได้เลย แล้วก็ทำตามเงื่อนไขสามข้อให้ผ่านนะครับ ถ้าผ่านเราก็จะได้รับเหรียญนะ แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการรอหน่อยนะครับ กว่าจะได้รับเหรียญนะ กดกลับมาก่อน ส่วนถ้าเราได้รับทำการดาวน์โหลดแอปมาแล้วแอปมันก็จะขึ้นมาในของหน้านี้เห็นไหม มันก็จะขึ้นมานะครับตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับปื๊ดนี่เห็นไหม อ่าถ้าเราได้รับเหรียญมันก็จะขึ้นมาอยู่เลยอยู่ตรงนี้ ถ้ามันได้เต็มนะแสดงว่าเราก็ทำเงื่อนไขผ่านแล้ว แล้วก็รอรับเหรียญได้เลย นะประมาณนี้คร่าวๆนะครับในของอ่าการโหลดแอปโหลด เกมเพื่อที่เราจะได้รับเหรียญ ส่วนพวกนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็โหลดแอปโหลดเกมก็มือเหมือนกัน แต่ว่าเงื่อนไขมันก็จะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นแต่ละ แอปที่เขากำหนดมาให้เราทำนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับผมลืมบอกไปตรงนี้ก็จะเป็นในของการเช็คอินนะครับ เพื่อรับเหรียญเช็คอินรายวัน ถ้าเราเช็คอินตลอดเราก็จะได้รับเหรียญตลอดนะครับ แล้วก็ได้รับ ได้ค่อนข้างเยอะด้วย ได้เหรียญนะ ได้เยอะด้วยนะครับ ต่อมาเราเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าในการอ่านข่าวสารนะครับ ให้เราได้รับเหรียญนะ อย่างเช่นว่าเราจะอ่านตรงนี้ ก็ทำการกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ เลื่อนนะครับ และทุกคนเห็นไหมตรงนี้นี่ถ้าตรงนี้เต็มก็กดรับเหรียญไปได้เลย เหรียญพวกนี้ใช้เอาไปทำการแลกเงินถอนเงินนะครับ เข้าในของ True Money Wallet เติมเกม ต่างๆได้เลยนะครับ แต่ต้องตาม ต้องครบขั้นต่ำนะครับ ถึงจะสามารถทำการแลกได้นะฮะ หรือว่าทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ได้ถ้าเต็มแล้วก็ทำการกดรับได้เลยเห็นไหมก็จะได้รับเหรียญตามนี้เลยนะครับ เมนูก็คือหัวข้อนะครับ ทำการอ่านข่าวเนาะ ง่ายๆเพียงแค่นี้เลยนะ แต่ละเมนูนะครับอืมเพียงแค่นี้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากทำการถอนเงินแบบ ไวๆก็เมนูแลกเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะ เพียงแค่นี้เลยนะ ง่ายมากนะครับ แต่ละเมนูไม่ได้ยากเลยนะครับ ส่วนในของการถอนเงินนะครับ เข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำการอัปเดตอีกรอบหนึ่งละกันนะว่าเงินจะเข้ามาวันไหนเนาะก็ใช้ระยะเวลารอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ส่วนอันดับที่เมื่อกี้ที่ผมดูก็ทุกคนสามารถดูได้จากอันดับตรงนี้นะครับ ทุกคนสามารถดูได้เนาะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะการหาเงินจากในของตัวแอป Funflip นี้แล้วก็การถอนเงินนะครับ ส่วนเงินเข้าวันไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่อีกรอบนึงละกัน วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ ใครที่สนใจก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยนะครับ รหัสเชิญ รหัสแนะนำใครมีก็สามารถทิ้งเอาไว้ตรงช่องคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยกัน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ